ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Jibkajang นะคะ วันนี้ก็อยู่กับพี่แจงคนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ค่ะ วันนี้อยู่กับแม่นะคะ วันนี้ก็จะพาแม่ไปเที่ยวที่จังหวัดน่านนะคะ เป็นยังไงเนี่ยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ไปเลย let's go
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดศรีมงคลนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดอะไรคะ
วัดก๋งค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
วัดศรีมงคลหรือที่เรียกกันว่าวัดก๋งนะคะทุกคน วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลยม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านนั่นเอง โดยจะมีพระสงฆ์ชื่อดังของวัดนี้แต่ทุกคนก็คงเดาไม่ผิดนะ ก็ชื่อว่าหลวงปู่ก๋งนั่นเอง ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดก๋งนะคะ โดยบรรยากาศรอบๆของวัดศรีมงคลเนี่ยจะตกแต่งด้วยไทยล้านนาผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็ยังมีการอนุรักษ์ของเก่าแก่ในอดีตอีกด้วยนะ
โอ้วิวตรงนี้สวยมาก เนาะตรงนี้วิวสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปชมวิวกันตรงโน้นนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ อากาศร้อนมากเหงื่อแตกเหงื่อซกเลยดูดิ ก็ข้างในวัดนะคะก็จะมีเป็นพระพุทธรูปเนาะให้เรากราบไหว้สักการะบูชานะคะแล้วก็จะมีวิวเป็นวิวภูเขา ซึ่งสวยมาก แล้วก็มีทุ่งนาเขียวขจีด้วย เพราะว่าช่วงนี้เป็นเดือน ช่วงเดือนอะไรนะแม่ เดือนกันยายนก็ยังเป็นหน้าฝนอยู่เนาะ อันนี้อะไรอ่ะ
กระทงละ20
เกาลัดไทย
10 บาท
10 บาทนี่ราคา10 บาท
เอาสองกระทงค่ะ
เกาลัดไทย
ไม่เอาค่ะเอาแจงชิมเลย
หนูชิมก็ได้
20 บาทนะคะ
รสชาติก็คล้ายๆกับเกาลัดจีนนะ แต่ว่ามันจืด รสมันจะจืดกว่า ตรงนู้นนะคะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศก็ทุ่งนานะคะ ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นเลย ก็เป็นคาเฟ่นะ นี่แล้วก็วิวสวยมากเลย มีภูเขาด้วย ก็ถ้าใครจะมาถ่ายรูปวิวทุ่งนาก็คือลงมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะ อากาศที่นี่ร้อนมากตอนนี้นั่งพักนะคะ ดื่มน้ำนะคะ ดื่มแบบพวกชาเย็นอะไรอย่างงี้ก็คือร้านนี้นะคะ นี่เรามานั่งดื่มตรงนี้ แล้วก็ชมวิวก็คือถ้าเป็นตอนเย็นน่าจะรู้สึกดีแล้วก็ฟินมากกว่านี้เพราะตอนมันร้อนมากๆ
ตอนนี้นะคะเราก็มาเช็คอินที่พักนะคะเอมรินโฮเทลค่ะ ที่พักเนี่ยตรงเนี้ยดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ตลาดถนนคนเดินนะคะ เพียง 500 เมตรเท่านั้นเองค่ะ
ไปดูในห้องกัน ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ตลาดถนนคนเดินนะ ซึ่งห่างจากโรงแรมเราประมาณ 500 เมตรเท่านั้น ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดจ้า ไปกัน <laughs> Go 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 ถึงแล้วจ้าตลาดถนนคนเดิน
ตลาดนี้นะคะตั้งอยู่แถวแถววัดภูมินทร์ค่ะ แล้วก็จะเปิดวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะ ในเวลาช่วงเย็นๆนะคะ เวลาที่ไม่มีแดดแล้วเรามาเดินเยี่ยมชมตลาดที่นี่กันจ้า
อันนี้ก็จะเป็นผ้าพื้นเมืองนะคะ นี่ราคา 60-100 บาท นี่ ถูกมาก อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้100เลย
อันนี้100 บาท
ขาย180นะ
อันนี้นะคะก็ได้แล้วเสื้อพื้นเมืองนะคะ ราคา 100 บาท แล้วก็ใช้คนละครึ่งได้ด้วยเหลือ 50 บาทค่ะ ซื้ออะไร โฟกัสซื้ออะไร
ผมลองกินผักขม
อันนี้เท่าไหร่คะ50 70
เรียกได้ว่าของกินที่ตลาดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครมาตลาดนะคะ ก็สามารถซื้อของกินไปนั่งที่ร้านขันโตกตรงข้างๆตลาดได้เลยค่ะ ก็อยู่ตรงแถวหน้าวัดนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารพื้นเมืองนะคะ ชื่อว่าร้านเฮือนหอม แล้วก็เมนูที่เราสั่งมานะคะ อันนี้เป็นยำกุ้งสดอยากจะบอกว่าอร่อยมากๆ แล้วก็นี้เลย ส้มตำลูกชิด
แล้วไหนคือลูกชิด นี่คือลูกชิด ไม่เคยกินเลย
อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆ กินแล้วติดใจแห้งๆค่ะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คืออาหารเหนือของเรานะคะ ก็มีเป็นชุดน้ำพริกหนุ่มและน้ำพริกอ่องนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบทานอาหารเหนือ หรือว่าอยากทานอาหารเหนือก็แนะนำให้มาทานร้านนี้นะคะ ร้านนี้อร่อยค่ะ ถูกใจมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่เราอยู่ที่น่านแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนบ้าง
เราจะไปวัดภูมินทร์กัน
ค่ะ ก็เดี๋ยวไปวัดแล้วก็ไปหาอะไรกินกัน
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านวันดาข้าวแกงค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะจะบอกว่าครบเครื่องมากๆค่ะ เพราะว่ามีทั้งข้าวราดแกงนะคะ ก๋วยเตี๋ยว น้ำเงี้ยวข้าวซอยค่ะ แล้วก็ยังมีหมูสะเต๊ะ แล้วก็อื่นๆอีกด้วยนะคะ
อันนี้เป็นข้าวซอยไก่อะค่ะ
ข้าวซอยไก่ โอเค ไหนลองชิมซิอร่อยไหม เฮ้ยแต่ข้าวซอยแปลกมากเลย มันดูเหมือนมีกะทิเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมเหมือนมีกะทิอะ
ตรงนี้เป็น แล้วก็ นี่เป็นเนื้อไก่
แล้วก็มีไก่
ลองชิมค่ะ
ไหนชิมสิ
อร่อยมาก
อร่อยมาก เฮ้ยมาแล้วหมูสะเต๊ะของเราอันนี้นะคะหมูสะเต๊ะไม้ละ6 บาท อร่อย นุ่มเนื้อนุ่ม อร่อยไหมแม่อร่อยไหม อร่อยค่ะ นี่อร่อย แม่บอกอร่อย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดภูมินทร์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปสักการะบูชาองค์พระพุทธรูปข้างในกันค่ะ
และจุดเด่นของวัดนะคะ ที่เป็นที่เลื่องลือกันก็คือ ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ แสดงเรื่องราวชาดก วิถีชีวิตและตำนานพื้นบ้านของชาวน่านในอดีตค่ะ ภาพที่มีชื่อเสียงมากก็คือ ภาพจิตรกรรมปู่ม่านย่าม่านนั่นเอง หรือที่เรียกกันว่ากระซิบรักนะคะ ภายในวัดก็จะมีผ้าพื้นเมืองขายด้วยนะคะ
วันนี้เท่าไหร่อะคะ
ต่อ200เลยไม่ได้หรือ
200ได้ค่ะ <laughs> ไปเปลี่ยนกางเกงมาแล้วทุกคนเรียบร้อยนะคะ นี่ กางเกงเห็นหรือเปล่า ครับ เป็น ชาวพื้นเมืองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กางเกง190 บาทค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะก็จะมีนี่เป็นโปสการ์ดนะคะ ให้เราสามารถส่งแบบกระซิบรักนะคะ นี่ส่งไปให้คนที่คุณรักได้เลยเห็นหรือเปล่าเอ้ยกลับหัว อันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปที่ซุ้มลีลาวดีกันค่ะ สำหรับที่ซุ้มลีลาวดีนะคะ ก็ใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนะคะ ค่าเข้าก็คือคนละ 20 บาท แต่ว่านักเรียนนักศึกษาเข้าฟรีค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันเลย
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน เดิมเป็นที่ประทับของเจ้าผู้ครองนครน่าน เรียกว่าหอดำ ภายในนะคะจะจัดแสดงศิลปะวัตถุโบราณต่างๆ มีประวัติศาสตร์และชีวิตความเป็นอยู่ของชาวพื้นเมืองภาคเหนือ ตอนนี้นะคะเราแวะมาที่ศูนย์โอท็อปน่านนะคะ หรือที่เรียกว่าถนนคนเมืองนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีผ้าพื้นเมืองขายแบบเยอะมากๆเลยทั้งซอยสำหรับใครที่อยากจะช้อปปิ้งนะคะ ผ้าพื้นเมืองแนะนำเลยให้มาซื้อที่นี่ได้นะคะทุกคน
น้ำส้มได้แล้วของเธอ นี่ ของดิฉันนะคะ ก็คือเป็นชาพีชนะคะ นั่งพักร้อนก่อน นี่นะคะ เราก็อยู่ที่วิวกิ่วม่วงค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ วิวสวยมาก วิวสวยแดดไม่ออกด้วยตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ตรงจุดชมวิวนะคะ ชื่อว่าสกายวอล์กเดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกัน โอ๊ย <laughs> ตกใจ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มองทางด้วยค่ะ ว้าว วิวสวยมาก ห้ามนั่งราวนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็คือข้างล่างก็คือเป็นชมวิว ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสกายวอล์กนะ ซึ่งเราแวะมาดูวิวนะคะ ก็ใครที่ผ่านมาทางนี้ก็แวะลงมาถ่ายรูปวิวภูเขาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบทริปน่านแล้วนะจ๊ะ ก็คือไปเดินงานเหมือนงานกาชาดมานะ ก็ร้อนมาก ทุกคนเหงื่อแตก ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กด Subscribe Channel เราด้วยนะ แล้ววันนี้บ๊ายบาย